ประสาทสัมผัสในการมองเห็นเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับมนุษย์เรา ทำให้เราสามารถรอบรู้ได้อย่างกว้างไกล แต่เป็นที่น่าตกใจนะครับ องค์การอนามัยโลกได้สำรวจเอาไว้ว่าในปีพุทธศักราช 2563 จะมีผู้ป่วยทางตารวมไปถึงปัญหาตาบอด สูงสุดถึง 45 ล้านคนในโลกของเราใบนี้ สถิติของกระทรวงสาธารณสุขของเรารายงานว่ามีผู้ป่วยทางตาอย่างน้อย 14 ล้านคนที่รอเวลาและโอกาสในการรักษา ความสามารถในการเข้าถึงการรักษาได้อย่างทันท่วงทีของผู้ป่วยทางสายตาจะช่วยลดปัญหาการสูญเสียการมองเห็นครับ
ป้าตามัวมากนะคะ ก็ไปที่อื่นก็ต้องไปคอยคิว จนบ่ายเขาก็บอกหมดคิวแล้ว พอมาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว คนไข้เยอะก็จริง แต่คุณหมอตรวจให้รักษาให้ จนคนไข้หมด
ที่จริงแล้วผู้ป่วยทางสายตานั้นมีโอกาสป้องกันและรักษาได้หากมาพบแพทย์ได้ทันเวลานะครับ
อุ้ยลุงสุนทร
ครับ
ทำไมวันนี้ได้มาก่อนนัดล่ะคะทำไมอาการแย่ลงด้วยล่ะคะก็สอบถามแล้วนะคะว่าทำไมคุณลุงอาการถึงแย่ลงค่ะก็ได้ความว่าคุณลุงต้องกระโดดลงไปในน้ำเพื่อช่วยเด็กตกน้ำค่ะเพราะว่าถ้าคุณลุงไม่ช่วยเนี่ยเด็กก็จะจมน้ำเสียชีวิตได้อะไรเงี้ยคุณลุงเลยตัดสินใจเข้าไปช่วยค่ะกระโดดลงไปในน้ำก็เลยทำให้อาการติดเชื้อที่กระจกตาดูแย่ลงค่ะแล้วก็หมอก็ต้องทำการผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาให้คุณลุง
แต่เรื่องการรักษาตาแกเก่งบ้านแพ้วนี่ดังที่สุดก็แบบว่าดีใจครับดีใจที่คุณหมอดูแลตานี่ได้มองเห็นมาอีกครั้งหนึ่ง
และนี่แหละครับคือความพร้อมของทีมแพทย์ของเรารวมไปถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สามารถทำการรักษาได้อย่างถูกต้องและแม่นยำทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาผู้ป่วยทางตา ซึ่งเราสามารถรักษาได้อย่างต่ำ 250 รายต่อวันครับ นอกจากนี้แล้วทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วยังมีชุดแพทย์เคลื่อนที่พร้อมด้วยอุปกรณ์อันทันสมัยออกให้บริการทั้งตรวจและรักษาให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ตามชุมชนหรือแม้กระทั่งในชนบทเพื่อเพิ่มโอกาสให้เข้าถึงการรักษาได้มากยิ่งขึ้น และด้วยประสบการณ์อันยาวนานกว่า 11 ปี และการทุ่มเททั้งกายใจ อย่างเต็มกำลังความสามารถ ยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยหวังเพียงว่า ผู้ป่วยโรคตา จะต้องได้รับการรักษา และกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอนะครับเนื่องจากปริมาณของผู้ป่วยทางตานั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกวันและยังมีอีกหลายพันราย ที่อยู่ในโลกแห่งความมืดโลกที่มีแต่เสียง และพวกเขารอรับการรักษาพยาบาลอยู่คุณสามารถช่วยเปิดชีวิตใหม่ให้กับพวกเขาได้โดยการมอบแสงสว่างคืนให้กับเขาโดยการบริจาคเงินสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลจักษุ บ้านแพ้วครับ
ครับโดยโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วครับที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยครับจะประกอบด้วยตึกทั้งหมดเป็นอาคาร 8 ชั้นนะครับโดยอาคาร 8 ชั้นนี้จะมีห้องที่สำหรับตรวจเพิ่มขึ้นเป็น 23 ห้องครับรวมถึงมีห้องผ่าตัดถึง 9 ห้องนะครับสามารถรองรับผู้ป่วยได้ถึงวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 600 คนต่อวันได้นะครับทำให้การบริการที่ผู้ป่วยเรามีผู้ป่วยจำนวนมากนั้น สามารถให้ผู้ป่วยได้รับบริการที่เร็วขึ้น ไม่ต้องรอคอยนาน และถึงเข้ารับการผ่าตัดได้เร็วขึ้นด้วยนะครับนอกจากการที่มีนี่แล้วนะครับยังมี ห้องประชุมสำหรับทำวิชาการทางการแพทย์นะครับซึ่งรองรับการวิชาการทางการแพทย์หรือรองรับแพทย์ได้ถึง 132 คนนะครับรวมถึงเรายังมีอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์คือเรียกว่าศูนย์วิจัยเพื่อช่วยเหลือคนตาบอดร่วมด้วยครับโดยศูนย์วิจัยนี้จะช่วยให้คนตาบอดนั้นที่เขาอาจจะหมดหวังไปแล้วนะครับอาจจะมีหวังที่เขามีใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยความสุขได้นะครับ
คุณสามารถร่วมกันเปิดชีวิตใหม่และมอบแสงสว่างให้กับพวกเขาได้โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วโรงพยาบาลตาแห่งแรกในประเทศไทยที่ประชาชนร่วมกันสร้าง